ท้าชน Fortuner เปิดตัว Geely Galaxy M เก้า เครือเดียวกับ Volvo รถ เอส ยู วี เบาะ สาม แถวขุมพลังเสียบปลั๊กวิ่งไกลสุดกว่า หนึ่งพันห้าร้อย โลเริ่มไม่ถึง เก้าแสน ในจีน ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ รถในบ้านเราเองรถกลุ่ม PPV จากค่ายญี่ปุ่นและอเมริกาได้รับความนิยมอยู่ไม่น้อยเพราะตอบโจทย์คนไทยได้ทุกอย่างขนกันไปทั้งครอบครัวและความเป็นรถยกสูงซึ่งไปได้ทุกที่แต่ในอนาคตยอดขายรถในกลุ่มนี้อาจจะต้องสั่นคลอนเมื่อค่ายรถจีนมีความเป็นไปได้ที่จะนำรถ full size SUV เข้ามาขายในไทยด้วยกำแพงภาษีที่น้อยกว่าหนึ่งในค่ายรถจีนเครือ Volvo อย่าง Geely ได้เปิดตัว Galaxy M เก้า รถ เอส ยู วี รุ่นเรือธงของค่ายซึ่งใหญ่กว่า PPV ในบ้านเราและมาพร้อมแพลตฟอร์มแบบรถเก๋งที่ขับขี่นุ่มนวลชวนฝันเอาใจใส่ครอบครัวแถมยังลุยได้ไม่แพ้กันในราคาที่เย้ายวนใจสุดๆคลิปนี้ที่สุดเองจะพาไปดูกันว่ารถคันนี้น่าใช้แค่ไหนดีกว่า PPV จริงไหมพร้อมรีวิวขับจริงจากต่างประเทศและคาดการราคาในไทยอีกเหมือนเคยถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เริ่มกันที่เรื่องของมิติตัวรถกันก่อนเลยเจ้า Geely Galaxy M เก้า มีความยาว ห้าจุดสองศูนย์ห้า เมตร กว้าง หนึ่งจุดเก้าเก้าเก้า สูง หนึ่งจุดแปด ระยะฐานล้อยาว สามจุดศูนย์สาม เมตร ถ้าเทียบกันกับ PPV ตัวตึงในไทย อย่างน้องคุกกี้ Toyota Fortuner จะพบว่าเจ้า M เก้า ยาวกว่าถึง สี่สิบเอ็ด เซน กว้างกว่า สิบสี่จุดสี่ เซน ฐานล้อยาวกว่า ยี่สิบแปด เซน แต่ตัวรถจะเตี้ยกว่า สาม เซนครึ่ง ถือว่าเจ้า M เก้า มีขนาดใหญ่กว่าเยอะเหมือนกันนะ แต่ความสูงแบบนี้ก็เข้าที่จอดรถได้สบายๆเลยครับเจ้า Galaxy M เก้า ใช้แพลตฟอร์มใหม่ของ Geely อย่าง จี อี เอ Evo ซึ่งออกแบบมาสำหรับรถรุ่นนี้โดยเฉพาะ ซึ่งจะประสาน เอ ไอ เข้ามาช่วยทำให้รถขับขี่ดีขึ้น ช่วงล่างด้านหน้าแบบ Double Wishbone ด้านหลังแบบ ไฟว์ Link ในรุ่นท็อปจะมีช่วงล่างแบบถุงลม Dual Chamber พร้อมโช้คอัพแบบ ซี ซี ดี ปรับความแข็งตามการขับขี่ของเรา รวมถึงมีระบบ Active Magic Carpet ซึ่งใช้เซ็นเซอร์ตรวจสอบสภาพถนนล่วงหน้า และปรับช่วงล่างให้นุ่มนวลที่สุดอย่างกับมีพรมวิเศษมารองตัวรถนอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันการเบรกหน้าทิ่ม ระบบ Waltz U-Turn ควบคุมแรงบิดล้อหลังเพื่อช่วยให้วงเลี้ยวแคบขึ้น รวมถึงระบบช่วยทรงตัวเมื่อยางแตก แม่เขารองรับเกือบทุกสถานการณ์กันเลยทีเดียว ขุมพลังของ Geely Galaxy M เก้า จะเป็นแบบ Plug-in Hybrid PHEV สมรรถนะสูงของ Geely อย่าง EM-P Gen ใหม่ล่าสุด ประกอบไปด้วยเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร ที่เคลมว่ามีประสิทธิภาพเชิงความร้อนสูงถึง สี่สิบเจ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีให้เลือก สอง แบบ ทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าและรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ รุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าจะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำให้กำลังรวมสูงสุดเมื่อรวมเครื่องยนต์แล้วเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยแปด แรงม้า หกร้อยห้า นิวตันเมตรเลยทีเดียว ส่วนรุ่นขับสี่จะเพิ่มมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหลังอีก สอง ตัว ขนาด สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้า ห้าร้อยหกสิบ นิวตันเมตร จะทำให้กำลังรวมสูงสุดรวมเครื่องยนต์แล้ว กลายเป็น แปดร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดพุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งพัน หนึ่งร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตรกันเลย ส่วนแบตเตอรี่เป็นแบบ แอล เอฟ พี จาก ซี เอ ที แอล ขนาด สิบแปดจุดสี่ และ สี่สิบเอ็ดจุดสี่หก กิโลวัตต์อาวขึ้นกับรุ่นย่อย วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกลสุดถึง สองร้อยสามสิบ กิโลเมตร มาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของจีน เมื่อน้ำมันเต็มถังรวมกับแบตเต็มก้อนจะวิ่งได้ไกลสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้า กิโลเมตร ในมาตรฐานเดียวกัน และยังรองรับ ดี ซี Fast Charge สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลวัตต์ ชาร์จแบตจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สิบห้า นาที น้องๆรถไฟฟ้ากันไปเลย ขุมพลังในรุ่นท็อปขับ สี่ ยังทำให้ตัวรถยาว ห้า เมตรคันนี้ทำอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยได้ในเวลาเพียง สี่จุดห้า วินาทีด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะมาไปชมดีไซน์ภายนอกภายในและทดลองขับจริงกันต่อ ฝากไว้กดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ทีมงานด้วยนะครับ ดีไซน์ภายนอกของ Geely Galaxy M เก้า เรียกได้ว่านำมาจากรถต้นแบบอย่าง Geely Galaxy Starship Concept ที่โชว์ตัวไปเมื่อปีก่อน มาพร้อมแถบไฟหน้า แอล อี ดี แบบ Star Ripple เหมือนเป็นกลุ่มดาวในอวกาศ ไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Rising Sun ยาวซ้ายจรดขวา มีมือเปิดประตูแบบเดิม หลังคามีเซ็นเซอร์ LiDAR และล้ออลลอยปัดเงาขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว มีฟีเจอร์ที่น่าสนใจคือช่องดักลมแบบเปิดปิดอัตโนมัติ อันนี้เองเป็นส่วนที่ทำให้ตัวรถลู่ลมจนมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเพียง ศูนย์จุดสองแปดห้า เท่านั้น ดีไซน์ภายในทาง Geely ก็เคลมว่ารถคันนี้มีอัตราการใช้งานพื้นที่ห้องโดยสารถึง แปดสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตัวรถมีพื้นที่กว้างขวาง จัดเรียงที่นั่งเบาะสามแถวแบบ สองบวกสองบวกสอง ทุกที่นั่งสามารถปรับด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นเบาะให้มาด้วย ไม่เว้นแม้แต่เบาะแถวสาม พื้นที่ตรงกลางของเบาะแถวสองกว้างถึง สิบแปด เซน สามารถเดินผ่านช่องไปเบาะแถวสามได้สบาย ภายในยังสามารถจัดที่นั่งพับเบาะได้หลายแบบอีกด้วยส่วนความล้ำก็ไม่ธรรมดา เจ้า M เก้า มาพร้อมหน้าจอมาตรวัดดิจิตอลขนาด สิบสองจุดหกหก นิ้ว พร้อมจอ เอ อาร์ Head-Up Display ที่เป็นไฮไลท์เลยคือจอยักษ์แบบสัมผัสขนาด สามสิบ นิ้ว ความละเอียดระดับ หก เค ที่รวมจอกลางและจอคนนั่งด้านหน้าเอาไว้ด้วยกัน แม่ นี่มันจอรถหรือว่าทีวีเนี่ย แถมคนนั่งหลังยังมีจอความบันเทิงขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วมาให้ ประมวลผลด้วยชิป Qualcomm Snapdragon แปดสองเก้าห้า พี พร้อมระบบปฏิบัติการ Flyme Auto สอง ของค่าย ที่มาพร้อมผู้ช่วย เอ ไอ ในตัวส่วนสายขนเยอะก็ไม่ต้องห่วง เจ้าคันนี้มีพื้นที่เก็บสัมภาระท้าย สามร้อยยี่สิบแปด ลิตร และเพิ่มขึ้นเป็น สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลิตร เมื่อพับเบาะแถวสองและแถวสามลง นอกจากนี้ยังมีออปชันที่น่าสนใจ ทั้งระบบเครื่องเสียง Flyme ลำโพง ยี่สิบเจ็ด ตัว แท่นชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ สอง ตำแหน่ง โต๊ะพับหลังเบาะคนขับ ตู้เย็นขนาด เก้าจุดหนึ่ง ลิตร และเบาะที่บุนุ่มระดับเก้าอี้สปามาให้ทุกที่นั่งกันไปเลยระบบความปลอดภัยและช่วยเหลือการขับขี่ Geely Galaxy M เก้า ก็อัดแน่นมาให้เต็มคัน เริ่มที่โครงสร้างนิรภัย ถุงลมนิรภัย เก้า ตำแหน่ง โครงสร้างชิลแบตเตอรี่ สองจุดศูนย์ ผ่านมาตรฐานแบตใหม่ของจีน ไม่ติดไฟ ไม่ไหม้ไฟได้สบาย เอ๊ะ ไม่ไหม้หรือไม่ไหม้นะเนี่ย แต่ไฮไลท์ที่สุดเลยคือระบบช่วยเหลือการขับขี่เจี้ยนหลีเฮ่าหาน เอช ห้า ประกอบไปด้วย LiDAR เรดาร์ระดับครึ่งมิลลิเมตร เซ็นเซอร์อัลตราโซนิก และกล้องมองรอบคัน รองรับระบบ Navigation on Autopilot ขับขี่อัตโนมัติในเมืองได้แบบไม่ต้องมีแผนที่ ระบบขับเองจอดเองได้แบบ Parking to Parking รวมถึงระบบ Drift Parking จอดรถในที่แคบได้ แต่ต้องเปลี่ยนยางบ่อยหน่อยนะ เออจัดออปชั่นมาให้จุกๆแบบนี้อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะว่าขับจริงจะเป็นยังไง เราเลยขอพาทุกคนบินลัดฟ้ามากันที่ประเทศจีนดูรีวิวจากช่องคาคลับ ในคลิปนี้จะเป็นการทดสอบในสิ่งที่หลายคนสงสัย ทั้งการขับขี่ในสนาม ความสามารถในการลุยออฟโรด และระบบช่วยเหลือการขับขี่ในเมืองว่าจะฉลาดจริงไหม เริ่มที่การขับขี่ในสนามกันก่อนเลย เจ้า Geely Galaxy M เก้า คันเร่งตอบสนองได้ทันใจดี เนื่องจากการจัดการพลังงานขุมพลังและระบบเกียร์ที่ดีต่อมาจะเป็นการทดสอบในฐานต่างๆ เริ่มที่ Moose Test คันนี้ผ่านการทดสอบสบายจะถึงความเร็ว แปดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อมาคือด่านทดสอบการลงสะพาน เจ้า M เก้า ก็ผ่านได้ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบนิ่งๆ คนรีวิวบอกว่าสิ่งเหล่านี้แสดงถึงการจูนช่วงล่างมาเป็นอย่างดี เขาได้ยินมาว่าช่วงล่างของรถคันนี้ถูกจูนโดยวิศวกรของ Lotus แบรนด์ในเครือ Geely กันเลยนะมาต่อกันที่การทดสอบแบบออฟโรด เจ้า M เก้า ถือว่าใช้ได้ สถานที่ทดสอบจะจำลองการลุยหลากหลายรูปแบบ เริ่มที่การวิ่งทางฝุ่นแบบเบาๆ คันนี้ก็ผ่านไปได้ชิวๆ ทดสอบในวงล้อก็สามารถขึ้นมาได้ด้วยกำลังที่เหลือเฟือ การขึ้นเนินชันบนทางฝุ่นก็ทำได้ฉลุย แม้จะไม่มีโหมดออฟโรดมาให้ จะไต่หินลงเนินขึ้นเนินสลับก็ผ่านไปได้ พอมาที่ฐานลุยน้ำรถคันนี้สามารถใช้กระจังหน้าที่เปิดปิดอัตโนมัติกันน้ำเข้าเครื่อง และสามารถลุยน้ำลึกได้ถึง ห้าสิบ เซนติเมตรจากการทดสอบนี้เลยทีเดียวและมาถึงการทดสอบระบบช่วยเหลือการขับขี่ คราวนี้จะทดสอบในเมืองฉงชิ่ง ให้รถขับเองแบบ parking to parking ไม่ต้องตั้งระบบกลางทาง แต่ที่จอดรถจะต้องมีข้อมูลในระบบก่อน เริ่มจากการที่ตัวรถออกจากที่จอดรถได้ เมื่อมีสิ่งกีดขวางก็สามารถหยุดรอได้ ระบบทำงานไปเรื่อยๆ แต่มีข้อแม้ว่าตาคนขับยังต้องมองถนนและคอยเอามือแตะพวงมาลัยอยู่คนรีวิวรู้สึกว่าระบบค่อนข้างฉลาด สามารถดูสัญญาณไฟจราจรให้เราได้ แถมรู้ด้วยว่าเหลืออีกกี่วินาทีจะไฟเขียว เขาบอกว่าระบบของจีลี่ทำได้ดีพอๆกับหัวเว่ยเลยนะ แม่อวยไหมเนี่ย เมื่อขับลงมาในอุโมงค์จะเห็นว่ารถสามารถหยุดตรงแยกไฟแดงที่แปลกกว่าแยกทั่วไปได้ แต่ก็มีบางแยกไม่ได้หยุดให้เหมือนกันนะ พอเจอเหตุการณ์สุดหินอย่างการยูเทิร์น หลบไซต์ก่อสร้างขับเข้าวงเวียน หลบรถมุมอับตอนขึ้นเนิน ชะลอเมื่อผ่านแยก พอจะถึงการจอดตรงที่ที่กำหนดไว้ก็ผ่านได้ฉลุยคนรีวิวสรุปเอาไว้ว่าระบบช่วยขับขี่ของรถคันนี้ทำงานได้ดีแม้ในสถานการณ์ที่ยากๆในเมือง เช่นที่จอดรถแคบหรือแยกไฟแดงที่ซับซ้อน โดยรวมแล้วถือว่าเจ้า Geely Galaxy M เก้า คันนี้น่าใช้ไม่น้อยเลยทีเดียว คันนี้ได้เปิดราคา presale ในจีนเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันแปดร้อย ถึง สองแสนห้าหมื่นแปดพันแปดร้อย หยวน คิดเป็นเงินไทยประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท หากเทียบกันกับรถ Plug-in Hybrid PHEV ด้วยกัน อย่าง บี วาย ดี Sealion หก ดี เอ็ม ไอ สเปคใกล้เคียงกับที่ขายในบ้านเรา ที่จีน M เก้า จะแพงกว่า Sealion หก อยู่ประมาณ ห้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หากนำสัดส่วนเดียวกันเทียบกับราคาในไทยของ บี วาย ดี Sealion หก ดี เอ็ม ไอ ที่มีโปรโมชั่นล่าสุดอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถึง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแล้ว คาดว่าเจ้า Geely Galaxy M เก้า ถ้าได้ขายในไทยจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งล้าน เก้าแสนหนึ่งหมื่น บาท ซึ่งราคาจะพอๆกันกับรถในกลุ่ม PPV ในบ้านเรา แต่ออปชั่นที่ได้แม่แน่นกว่าเห็นเห็น ถ้า Geely เปิดตัวขาย Galaxy M เก้า ทำราคาในไทยด้วยราคานี้ก็คงจะดีไม่น้อย ตัวรถมาพร้อมเบาะ สาม แถวที่ผู้ใหญ่นั่งได้จริง ขุมพลัง Plug-in Hybrid PHEV วิ่งต่างจังหวัดใกล้ๆได้สบายไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จ แถมตัวรถที่ยกสูงยังพอลุยได้ และให้ความสบายในการเดินทางมากกว่ารถในกลุ่ม PPV ก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วแหละ ว่าเมืองไทยพอจะมีวาสนาที่ใช้รถ Full Size SUV แบบนี้กับเขาบ้างไหมนะ แล้วคุณล่ะครับ ชอบเจ้า Geely Galaxy M เก้า คันนี้กันไหม อยากให้เขาเอาเข้ามาขายในไทยหรือเปล่า เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญพร้อมรีวิวรถใหม่จากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ